นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน จิตอาสาพัฒนาในรอบด้าน จิตอาสาอำนวยงานให้สุขสม จิตอาสาน่ารักน่าชื่นชม จิตอาสาพัฒนาสังคมให้ร่มเย็น ท่านผู้มีเกียรติคะ ดิฉันขออัญเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ความว่าการบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือผู้อื่นนั้น เป็นปัจจัยที่จะสร้างสรรค์ความมุ่งดี ความรักใคร่เผื่อแผ่แบ่งปันให้กันและกัน ก่อให้เกิดความสามัคคี เป็นปึกแผ่นในชาติขึ้น จึงเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะช่วยให้มีความมั่นคงของชาติ บ้านเมืองเราให้ยืนยงอยู่ตลอดไป จิตอาสาหมายถึง จิตแห่งการให้ความดีงามทั้งปวง แก่เพื่อนมนุษย์ โดยเต็มใจ สมัครใจ อิ่มใจ ซาบซึ้งใจ ปิติสุข พร้อมที่จะเสียสละเวลา แรงกาย แรงสติปัญญา เพื่อสาธารณประโยชน์ ในการทำกิจกรรม หรือสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน และมีความสุขเมื่อได้ช่วยเหลือผู้อื่น สภาวะการของโลกปัจจุบัน มนุษย์มีความเห็นแก่ตัวมากขึ้น สนใจคำนึงถึงตนเอง ไม่สนใจหรือใส่ใจกับสิ่งรอบข้าง พฤติกรรมเหล่านี้กำลังบั่นทอนสังคมโดยทั่วไป เพราะความรู้สึกแบบต่างคนต่างอยู่ ไม่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หรือไม่คิดถึงส่วนรวมนี้ จึงส่งผลให้สังคมไม่น่าอยู่ ผู้คนขาดคุณธรรม จริยธรรม แข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ไม่มีใครยอมใคร หรือช่วยเหลือใคร สุดท้ายสังคมก็อยู่ไม่ได้ การปลูกฝังให้เด็กและเยาวชน ซึมซับการเป็นจิตอาสา และมีหัวใจเป็นจิตสาธารณะ นับเป็นการปลูกฝังคนรุ่นใหม่ ที่เปลี่ยนชีวิตแบบเอาแต่ได้ มาใช้ชีวิตแบบมีแต่ให้ ประเทศชาติจะเป็นสังคมที่น่าอยู่ตลอดไปในอนาคต ท่านผู้มีเกียรติคะ พระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ได้ให้โอวาทธรรมไว้ว่า จิตอาสากระทำภายนอก เปลี่ยนแปลงภายใน เมื่อคิดถึงคนอื่นมากขึ้น อัตตาหรือความเห็นแก่ตัวก็จะลดลง พร้อมที่จะละทิ้งนิสัยเดิมๆ ที่ไม่ดี หรือเต็มใจขัดเกลาตนเอง เพื่อความสุขของผู้อื่นมากขึ้น แต่ผลสุดท้ายตนเองกลับเป็นฝ่ายได้ประโยชน์ จิตอาสาเปรียบเสมือนยาวิเศษ ที่ช่วยลดอาการของโรคเห็นแก่ตัว อีกทั้งยังช่วยลดทอนตัวตน หรืออัตตาของคนเราลงได้เป็นอย่างดี สอดคล้องกับพุทธศาสนาสุภาษิตที่ว่า สัพเพสัง สหิโตโหติ คนดีบำเพ็ญประโยชน์แก่ปวงชน เยาวชนผู้เป็นต้นกล้าที่ดีของสังคมไทย มีกรอบประพฤติปฏิบัติตน ให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นดังนี้ ประการที่ 1 เป็นผู้เสียสละ รู้จักเสียสละส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ไม่ว่าจะเป็นกำลังกาย กำลังใจ กำลังทรัพย์ กำลังความคิด หรือปัญญา คนใจกว้างย่อมทำสิ่งเหล่านี้ได้ แต่คนใจแคบ เห็นแก่ตัว ย่อมทำไม่ได้ ประการที่ 2 สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทำงานร่วมกัน ไม่นิ่งดูดาย ประการที่ 3 ปฏิบัติตนตามหลักศาสนา มีหลักธรรมประจำใจ ซื่อสัตย์สุจริตต่อกัน ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ประการที่ 4 เป็นผู้ยึดมั่นในหลักธรรม เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจผู้อื่น คือหลักธรรมสังคหวัตถุ 4 ได้แก่ ทาน การให้ปันสิ่งของแก่ผู้อื่นที่ควรให้ปัน ปิยวาจา การพูดจาปราศัยด้วยถ้อยคำไพเราะ อ่อนหวานเจริญใจ อัตถจริยา ประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กันและกัน สมานตตา ความเป็นผู้วางตนเหมาะสม ประการที่ 5 รู้จักเป็นผู้ให้ แต่ไม่หวังเป็นผู้รับ เพื่อขจัดการเห็นแก่ตัว หรือทำงานเอาหน้า ประโยชน์ที่ได้รับจากการเสียสละเพื่อส่วนรวม คือเกิดสันติสุขในสังคม อยู่ที่ไหนเจริญที่นั่น สังคมนั้นก็จะมีแต่ความสุข ความร่มเย็น ดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า สุขาสังคัสสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะทำให้เกิดสุข ท่านผู้มีเกียรติคะ ในปีมหามงคลสมัย ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา ครบ 70 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2565 ควรที่พสกนิกรชาวไทย ได้ตั้งใจร่วมกันสนองพระบรมราโชบาย ด้านการเป็นพลเมืองดี เข้าร่วมกิจกรรมหน่วยพระราชทาน และประชาชนจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เฉลิมพระเกียรติ โดยสวมเสื้อทัศถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ สวมหมวกสีฟ้า และผ้าพันคอสีเหลือง สัญลักษณ์ของงานจิตอาสาพระราชทาน ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ขออานุภาพแห่งคุณงามความดีที่ปวงพสกนิกรชาวไทย ได้ตั้งใจร่วมกันประพฤติธรรม จงส่งผลดลบันดาล ให้มีแต่ความเป็นสิริมงคล เกิดขึ้นในแผ่นดินไทย เป็นบุญญาฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของประชาชน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มีพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน รุ่งเรืองด้วยพระบุญญาบารมี แผ่ไพศาลไปทั่วทิศานุทิศ สถิตเป็นพระมิ่งขวัญของชาติ ตราบนานเท่านาน จิตอาสา พัฒนาคน พัฒนาชีวิต ช่วยกันคิด ช่วยกันทำ ก็สุขสม ช่วยยื่นไม้ ช่วยยื่นมือ โลกชื่นชม ช่วยระดม จิตอาสา พัฒนาไทย